ฝนตกทุกวันรถเละหมดแล้วครับ Model Y ผมเละหมดแล้วตอนนี้ แต่ที่มันน่าเจ็บใจที่สุดก็คือเรื่องไอ้ที่ปัดน้ำฝนที่มันกระโดดยิ่งกว่ากบอีก ถ้าใครใช้ Tesla อยู่ตอนนี้ก็น่าจะรู้ดีครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็ต้องใช้ที่ปัดน้ำฝนแทบจะทุกวัน แต่ปัญหาเรื่องของการกระโดดของที่ปัดน้ำฝนที่มันไม่ smooth เนี่ย ผมก็ไปหาวิธีแก้มาละ จากที่ได้ไป research มานะครับ พี่ๆเพื่อนๆ ก็มีวิธีแก้ในเรื่องของไอ้ที่ปัดน้ำฝนที่กระโดดอยู่เนี่ย หลายวิธีด้วยกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกว่าวิธีแก้มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูว่าวิธีไหนมัน work ที่สุด วิธีที่หนึ่ง อับดุล นี่เลย มีหลายท่านแนะนำว่าแค่เติมน้ำยานะครับ ฉีดกระจก เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ จริงๆไม่ต้องยี่ห้อนี้หรอกนะ เติมลงไปในไอตัวน้ำฉีดกระจกของเราอ่ะ มันก็จะช่วยให้การปัดกระจกเนี่ย smooth ขึ้น จนเกือบจะเอ่อเรียกว่าเป็นปกติเลยล่ะ ปัดได้ smooth มากนะครับ ทีนี้น้ำยาเนี่ยมันก็มีหลายยี่ห้อนะครับ มีทั้งแบบน้ำที่ต้องผสมครึ่งครึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยมันลิตรหนึ่งกับลิตรหนึ่งหรือว่าจะมีเป็นแบบก้อนนะครับ ใช้หย่อนลงไปในถังใส่น้ำของไอตัวที่ปัดน้ำฝนในรถเลยนะครับ แล้วก็จะมีแบบประเภทไม่ต้องผสมก็มีเป็นเทพร้อมเทเลยนะครับ ราคาขวดนี้ที่ผมได้มาก็น่าจะร้อยกว่าบาทมั้งครับ จากที่ลองใช้ตัวนี้ดูแล้วนะครับ เรื่องของน้ำยาเนี่ยมันก็ได้ผลค่อนข้างดีนะฮะผมให้ประมาณตีสักประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็จะมีบางครั้งบ้างที่มันจะสะดุดนิดหน่อยนะครับ แต่ปัญหาของมันก็คือพอใช้น้ำยาแล้วเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีคราบพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นคราบที่มันเกิดจากน้ำยานะครับ วิธีต่อไป นี่เลยซิลิโคนสเปรย์ใช้ซิลิโคนสเปรย์หรือพวกสเปรย์ที่ใช้หล่อลื่นไอตัวสายพานลู่วิ่งอะครับ ฉีดนะครับ ฉีดเข้าที่ตรงที่ปัดแล้วก็เช็ดออกนะครับ ทั้งสองด้านเพื่อเคลือบมันไว้นะครับ แล้วก็จะปัด smooth แต่ว่าวิธีเนี้ยผมยังไม่ได้ลองดูนะ เดี๋ยวจะลองแล้วจะมาบอกว่ามันได้ผลยังไงบ้าง อันที่สามที่ผม research มาได้คือ เปลี่ยนแม่งเลย ในเมื่อของ Tesla ให้มาไม่ดีก็เลยเปลี่ยนแม่งเลย มีหลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่อันนี้ที่ผมได้มาก็คือเป็นของ Vario นะครับ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่เขาผลิตพวก part รถยนต์เอ่อ after market นะแล้วก็เป็น part โอ อี เอ็ม ส่งให้กับรถยนต์อยู่แล้วนะครับ ก็คิดว่าค่อนข้างดีราคาก็ประมาณสัก ห้าร้อย บาทอ๋อลืมบอกไป ถ้าอันนี้ ห้าร้อย บาทเนี่ยมันเทียบกับน้ำยาเนี่ยไอ้น้ำยาที่เติมกระจกครับ มันน่าจะใช้ได้ขวดหนึ่งประมาณสักสองครั้ง ก็ถ้าสมมุติเราซื้อสักสามขวดสี่ขวดมันก็เท่ากับเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนอันนึงแล้วซึ่งที่ปัดน้ำฝนอันนึงก็น่าจะใช้ได้ประมาณสัก สองปีปีสองปีอะไรประมาณนี้นะครับก็คิดว่าที่ปัดน้ำฝนบางทีก็ในในแง่ของของ ของการลงทุนมันอาจจะคุ้มกว่านะถ้ามันได้ผลนะแต่ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีว่ามันเป็นไง แล้วทีนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝน Tesla กันเพราะว่า Tesla มันก็ไม่เหมือนรถยี่ห้ออื่นคือมันไม่สามารถยกไอตัวที่ปัดน้ำฝนขึ้นมาได้อันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้มันกระโดดเนื่องจากว่าถ้าเป็นรถรุ่นอื่นเนี่ยเวลาเราล้างรถใช่ไหมเรายกก้านขึ้นมาแล้วเราสามารถทำความสะอาดตัวใบปัดมันได้แต่ไอไอ Tesla เนี่ยมันดันยกไม่ได้ไงมันต้องเปลี่ยนอย่างเดียวหรือว่าต้องถอดออกมาอย่างเดียวเพื่อทำความสะอาดมันก็เลยอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มันกระโดด วิธีการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝน Tesla ก็ทำตามนี้เลยนะครับไปที่ นะครับรถยนต์รูปรถยนต์ก่อนหนึ่งทีแล้วไปที่การบริการนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ โหมดบริการที่ปัดน้ำฝน ตึก โอเคพอมันยกขึ้นมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราออกไปถอดกัน อ่าโอเคหลังจากเรากดโหมดบริการที่ปัดน้ำฝนแล้วมันก็จะยกขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับทีนี้เราจะเห็นตัวนี้นะครับเอวิธีถอดนะครับแล้วก็มีปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้เล็กๆสังเกตนะครับเรากดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วก็ดึงออกมานะครับ แล้วก็หักขึ้นนิดนึงกดหักขึ้นนิดนึงนะครับแล้วดึงออก ก็ได้ออกมาแล้ว อ่ะทีนี้เราก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปทีนี้ไอ้ยี่ห้อนี้มันก็จะแถมคลิปมาให้หลายแบบนะครับเอาไว้ modify สำหรับรถรุ่นอื่นแต่ว่าสำหรับของ Tesla เนี่ยมันจะเป็นคลิป Type B นะครับ นี่ครับมันจะบอกว่าเป็น Type B ซึ่งมันสามารถสวมได้เลยนะโอเควิธีสวมก็ยกขึ้นมาเหมือนเดิมไม่มีอะไรครับ สอดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปปึ๊บ นี่มันก็จะล็อกแต่ว่านิดนึงก็คือไอ้ตัวสี่เหลี่ยมมันอาจจะไม่เต็มเหมือนของ Tesla เดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะมันเกี่ยวไว้แล้ว นี่นะครับมันจะไม่เต็มเหมือนของ Tesla เดิมมันจะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมเต็มนี่เห็นไหม อันนี้ Valeo มันจะไม่เต็มเท่าไหร่แต่ก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะใช้ได้ โอเคการฉีดสเปรย์ก็อาจจะยกขึ้นมาได้หรือว่าเราจะถอดออกมาแล้วมาฉีดข้างนอกซึ่งดีกว่านะผมคิดว่าฉีดแล้วเช็ดให้เรียบร้อยแล้วทิ้งให้แห้งแล้วค่อยกลับมาใส่นะครับ ก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมถอดออกนะครับดันขึ้นนิดนึง เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูว่าทำยังไง อันนี้ก็ใส่ของ Valeo อันใหม่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามัน work ไหมโอเค ก่อนเราจะฉีดสเปรย์ซิลิโคนเคลือบแล้วก็มาทำความสะอาดก่อนก็เอาสกอตไบรท์ที่มันไม่ได้สากมากนะ ก็อาจจะใส่ สบู่หรือซันไลต์ลงไปนิดนึงนะก็ล้างทำความสะอาดมัน โอเคหลังจากล้างเสร็จเราก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะครับ นี่เห็นว่ามีดำๆออกมาเต็มเลย โอเค ทีนี้หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยเช็ดแห้งแล้วเราก็มาฉีด
Cool like
ซิลิโคนสเปรย์กัน
I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up. Working all the time, make you dollar. Be a suit and tie to make a dollar. Wanna live life like I'm on vacation. Gotta get those good vibrations. Oh, I'm glowing so bright, I'm going.
แล้วก็ผึ่งลมทิ้งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่ง อ่ะ อันนี้หลังจากเปลี่ยนใบมาแล้ว ใช้ของ Valeo ยังไม่ได้ฉีดน้ำเลยนะครับ ยังไม่ได้ฉีดน้ำนะ ไม่สะดุดแล้วเป็นไง แสดงว่าใบของเดิมที่ติดมากับรถ Tesla แม่งห่วย บอกเลย อันนี้นิ่มเงียบปัดอย่าง smooth เลยเห็นไหมครับ ไม่กระโดดเลย อันนี้ไม่ได้ฉีดน้ำเลยนะ ไม่มีน้ำยาด้วยนะครับ ไม่ได้พ่นซิลิโคนที่ใบด้วยนะ เป็นใบใหม่ของ Valeo เงียบนิ่ม smooth นะครับ โอเค และนี่คือใบปัดน้ำฝนหลังจากเราฉีดซิลิโคนสเปรย์ทิ้งไว้หนึ่งวัน แล้วก็ เช็ดไอ้พวกคราบสเปรย์ที่เหลือออกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนใส่ดูแล้วลองปัดดูแห้งๆแบบนี้เลยว่ามันจะกระโดดอีกหรือไม่
Down summer. I've been on the rise, it's a come up. No, I don't gotta try, I'm a natural stunner, hitting home runs like a baseball runner. Yeah, I just go up, never coming down, down. Good things show up, got me saying wow, wow. Oh, wow. Glowing so bright, I'm going solar. I'm riding.
โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนกลับไปใช้ของ Tesla ที่พ่นซิลิโคนสเปรย์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองปัดดูเลยว่าเป็นไง
Nothing
อ้าว ยังไม่ได้
down, 'cause I can turn it round like wanna have a party, let it all hang out. Come on, let me show you what it's all about. Like, whoa, whoa.
อืม ก็ดู smooth ดีนะครับ แต่ว่ามันมีเสียงเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดนิดหน่อย อืม ก็ดูโอเคเลย แต่ก็ไม่รู้จะอยู่ได้ยาวแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามในคลิปหน้าผมจะบอกว่า การฉีดซิลิโคนสเปรย์เนี่ยมันจะทำให้มัน smooth อยู่ได้นานสักแค่ไหน ก็ทั้งหมดเป็นวิธีแก้ใบปัดน้ำฝนกระโดดสามวิธีด้วยกัน ใครสะดวกแบบไหนก็ไปเลือกเอานะครับ
That away, 'cause my people are my people, I'm not running.
สำหรับท่านที่จองรถ Tesla ไว้แล้วทั้งโมเดลสามและโมเดล Y นะครับ Tesla Thailand ไม่มีแถมผ้ายางกันเปื้อนให้นะครับ ทางเพจ Tesla Salon ได้จัดเตรียมพรม XPE ยางดี เข้ารูปเป๊ะทุกชิ้นไว้รอบริการท่านที่จองรถไว้แล้วนะครับ ถ้าหากท่านสนใจติดต่อเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับ แล้วเราจะจัดส่งให้ท่านในวันรับรถที่พาซิโอ โดยไม่ต้องมัดจำแค่แจ้งชื่อและเบอร์ติดต่อทิ้งไว้นะครับ
ฝากเพื่อนๆ กด subscribe ติดตามช่องซองซ่าพาเที่ยวด้วยนะคะ